ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้แอนนาออนทัวร์และสไมล์ไทยอีโคทัวร์ .com นะครับพาคณะทุกท่านนะครับเดินทางเข้ามาถึงทอมพิซซ่ารีสอร์ทนะครับ ทอมพิซซ่ารีสอร์ทนั้นเป็นรีสอร์ทใหม่นะครับ แล้วก็หรูหราทีเดียวนะครับ ปกคลุมไปด้วยนะครับสวนนะครับ ซึ่งตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม นะครับ มาถึงด้านหน้าของรีสอร์ทจะเห็นได้ว่านะครับเป็นกระจกนะครับ แล้วก็นะครับใช้เครื่องไม้ผสมเครื่องปูนนะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียว ตัวกระเบื้องนั้นนะครับ ปูไว้อย่างดีนะครับ แล้วก็นะครับตัดกับลายไม้ฉลุนะครับ ซึ่งเป็น นะครับผนังที่กั้นนะฮะ คล้ายๆกับตัวระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ เอาละครับด้านในนะครับ ขออนุญาต แนะนำด้านในนะครับ เป็นในส่วนของตัวเตียงนอน ผ้าปูที่นอนนี่ใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็ ถูก นะฮะอบทำความสะอาดนะครับ อย่างดีนะครับ ท่านผู้จัดการของทอมพิซซ่าบอกว่าในส่วนของตัวเนื้อผ้านะครับ แล้วก็ความสะอาดนั้นเราพิถีพิถันอย่างยิ่งนะครับ ฟูกนั้นมีความหนานะครับ แล้วก็นอนหลับสบายนะครับ แล้วก็ด้านผ้าคลุมเตียงนั้นใหม่สะอาดนะครับ เอาละครับ ห้องนี้สามารถนอนได้2ท่านนะครับ ด้านบนนะครับเป็น air condition นะครับ และถูกตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามด้วยกระจก นะครับ แล้วก็ผ้าม่านสีสดใสทีเดียวนะครับ เอาละครับ จะเห็นได้ว่ามีการ control ไฟนะครับ ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ นะฮะแล้วในส่วนของตัวเครื่องอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นมินิบาร์นะครับใหญ่ทีเดียวนะครับมินิบาร์นั้นมีความใหญ่มากนะครับ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในส่วนของ built-in ด้านในนะครับ แล้วก็ จอเป็นดิจิตอล control ไดสตาร์อย่างดีนะครับ มีนะครับ UPC นะครับ หลายสิบช่องด้วยกันนะครับ ด้านในห้องน้ำเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ สะอาดทีเดียวโดยเฉพาะพื้นนะครับ อันนี้ใหม่มากเลยนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ แล้วก็ ใหม่ๆเลยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะวันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2554 นะครับ ใหม่มากนะครับ ยังไม่ถูกใช้บริการเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ในส่วนของตัวน้ำอุ่นนะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆนั้นใหม่ทั้งหมดนะครับ และที่สำคัญก็คือสุขภัณฑ์นะครับ ใช้ของกาลัดอย่างดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวเครื่องไม้นะฮะใหม่นะสวยนะครับ เอาละครับสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือด้านนอกนะครับ เมื่อเรา ออกไปสู่ด้านนอกแล้วจะเห็นได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าภาษาปากีสเขาเรียก garden นะครับเป็น house in garden จริงๆนะครับ และเมื่อเดินไปอีกสักประมาณไม่เกิน 100 เมตรจากนี้นะครับ ก็เป็นทะเลนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสำหรับ ทอมพิซซ่ารีสอร์ทแห่งนี้นะครับมีหลายสิบห้อง นะครับบางห้องนอน2ท่าน4ท่าน6ท่านและ8ท่านนะครับ กราบลาด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เดี๋ยวนำชมในห้องอื่นๆต่อไปและรีสอร์ทอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ